ไม่ไอคิวจิตโอมสีสวาหะ ตีนักเกรียกรังจางเพลิงเจิงเวรเกโตและโมพุเทยะสาธุโอมทิวาตปฏิอาทิตโยสีหราชมโนมโยจันโทปนารโสสโมโดยดวงแก้วเมียนพนมยุพุนทรด้วยเดชะบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์ตัวกูจะนึกคิดสิ่งใดจงสมปรารถนาณกาลบัดนี้โอมประสิทธิเม ประสิทธิประสิทธิประสิทธิอารานุบาลรางวัลที่หนึ่งเออตัวนาที่น้อง
ตอนนี้ก็กำลังจัด อันนี้เป็นธูปเป็นธูปเป็นธูปมงคลนะครับเป็นธูปมงคล ก็จะมีด้วยกันหกหกก้านนะครับหกดอกนะครับก็ ก็วันนี้ก็จะมีการปลุกเสกนะครับเป็นธูปด้วยนะครับเป็นธูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด แต่ละชุดนะครับก็จะเป็นชุดแล้วแต่ใครจะ ถ้าสนใจที่จะบูชาก็เตรียมได้เลยนะครับเตรียมกันได้เลยนะครับตอนนี้ช่วยปู่ก่อน เตรียมช่วยงานเพราะว่า ไม่งั้นไม่เสร็จแน่นะครับต้องเตรียมก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมช่วยงานก่อน ลองจัดให้สวยๆจัดให้ดีๆ หลายคนจะจะถามว่าเอ๊ะแอดประวัติทำไมประณีตจังเลย ไม่ประณีตได้ไงไม่สวยนี่รื้อออกหมดนะเนี่ยแบบนี้รื้อออกหมดนะต้องไปจัดแบบนี้ให้ดูนะครับ จัดแบบนี้ไม่เอา <laughs> จัดแบบนี้ไม่เอา แอดประวัติไม่เอา ก็เพิ่งเพิ่งจัดพานองค์ปู่เสร็จนะครับเพิ่งจัดพานองค์ปู่เสร็จเดี๋ยวเรามาชมตอนคืนนี้นะครับคืนนี้ว่า เราจะมีประทัดเนี่ยอยู่กองตรงนี้เลยนะครับกองตรงนี้ด้านเนี้ยเป็นประทัดนะครับเป็นประทัดแล้วก็จะมีพลุด้วยสิบ นะครับมีพลุอยู่ข้างใน มีทั้งหมดสิบ สิบชุดนะครับพลุ ชุดละเก้านัดครับมีสิบชุดก็คูณกันเอาเองนะนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูความสวยงามแต่ถ้าวันนี้ใครสนใจที่จะบูชาธูปนะเตรียมได้เลยครับ ธูปนี้เฮงแน่นะครับเฮงแน่ ธูปจุดลาวได้ลาวจุดนอยได้นอนเนี่ยลองเอาไปจุดดูนะครับเผื่อมีโชคมีลาภครับ อ่ะนะครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันตอนค่ำๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวช่วยปู่จัดของก่อนนะครับ
ตรุวนาคาเนโนไพรปรึกษาเจอไพรวัลกวัลโนตามกวัลตุยคม ทุกประสอบเตียงทงายเตียงโยกบ่าวกวัลบำรา ภูมิมาประกาศแนวเนาสันเทือดกรุบตือเนียเนียเนาโรงตะสาลเรียภูมิเจ้าเทวดาอ้อยโมประจุมโมอ้อยอ้อยวล วัวตะเกียตะจมสอบอาจังขยมมนุษย์ศาสตร์พองชละทลาเวกำจัดบำบัดเมียนเปือน เวลีกุติเรือนเวเนกนางกัจจาเมโตติยม เปียปวตัง
เรียสมัยเปรียสังคาเนียงตุกโรกปยังวิวันเจเยสเปทุสเปโสสเปโรสเปเพสเปกรัวจังกนองสเปกรัวจังกราวสเปกรัวจังทงไงสเปกรัวจังโยกสเปกรัวจังเดอสเปกรัวจังโชสุกเนียตือมายรัตเนียเปรียทรเนโตมดังเรอัลบาดันจักวันสถานครูโมตุปริยันตังโมตุกริพยังสติสตังสติกัมมังเต เรียสมัยเปรียสังคาเนียงตุกโรกปยังเววันใจเยสเปทุสเปโสสเปโรสเปเพสเปกรัวจังกรองสเปกรัวจังกราวสเปกรัวจังทง
กองการตือไปเนื้อเพียงเนียงดังโยคีเปรรูปฤาษีตัสกีวิปราบเนื้อปันทองอะไรแก่เวเสสันปันจันภูมิทำไมจันไม่อาสาดูจีสับลาตือไปเนื้อเพียงโพลเตียเตียไปภูมิตือไปเนื้อแต่แก่
ยมพางอ้อมสติสวาหายมะปุพริม โบปเพรพุทธังตังกายเอหิมะมะตือรำจูลเปรียจันเกรียสนาเปรเปรียกีทาโอยอามวยทกังมระชาติโพธิยาสตังธมังมะโนธมัง อมกูเจ็ดสงาวอมกูเจ้าพญาเงินอมกวนพญาทรอันเชิญครูช่วยแม่ด้วยเนตลออยเนียงบอยสมอลำยางดุเนียงกางหิตอไรกำไมปีสมัยจำชัวยืนเลยอมสติสวาหายะอมสัตเสสัตสาริกาลินทองจังรานกรไว้ยังสมัยสปีสวาหายะอมละอมหาละอมตึงครูเบรไอละอมจังละเมินตุ้ยตึงครูเบรไอละอมจังละเมินทม จุ่มหนึ่งสาลาตึงครูเบรไอเมื่อเฮียเลยละไปกูเอ๋ละไอไอทิมทิพอมสีสวาหะ นักเริงบอกเริงเริงกระชนะคลังช้างเพลิงมันเจิงเกิดมันเจอจีนักเกรียกรังช้างเพลิงเจิงเวรเกโกและโมพุทเทยะสาธุโอมทิวาตปฏิอาทิตโยสีหราชมโนมโยจันโทปนรโสสโมนะโมโชติระโสยาโตสัพเพชนาพระหูชนากระเพลโดยอังเจยขเมริโปรอานเมนสงาราศีโดยรุแพงอินบรองจัดอังกปวนโดยดวงแก้วเบียนพนมยุพุนทรด้วยเดชะบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์ตัวกูจะนึกคิดสิ่งใดจงสมปรารถนาณกาลบัดนี้โอมประสิทธิเมพุทธบันดาลธรรมบันดาลสังฆบันดาลพรหมาบันดาลเทวาบันดาลอินทราบันดาลฤาษีบันดาลปู่เจ้ากาดำบันดาลบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินบันดาลทองให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนักจังงังโอมประสิทธิเม
อันนี้คือธูปธูปหลวงปู่เนาะ เป็นเป็นเป็นอันแรกเลยที่จะจุด <laughs> เป็นฤกษ์แรกเลยที่จะจุดนะ ฤกษ์แรกของของธูปนะครับของธูป นะครับของธูปธูปองค์ปู่นะครับวันนี้ใช้ธูปองค์ปู่กาดำนะครับให้ปู่เสี่ยงจุดทิ้งไว้นะครับหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ เลขธูปเด้อเอาไปเล่นที่อื่นกันให้เป็นนะ เลขธูปเอาไปเล่นกันให้เป็นนะ ให้บินไปเมืองนอกนะ เอาเลขธูปบินไปเมืองนอกนะครับ เมื่อกี้เลขประทัดก็ได้มาแล้ว เลขประทัดเอก นี่ก็จะเป็นธูปดอกแรกของธูปองค์ปู่นะครับองค์ปู่เจ้ากระดำเลยครับ ที่เราปลุกเสกด้วยนะนะครับเป็นธูปที่เราปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นธูปก้านแรกที่นำจุดวันนี้นะครับธูปก้านแรกของ ที่นำจุดวันนี้ก็มารอลุ้นกันทีหลังแล้วกันนะครับ แรก ที่จุดทิ้งไว้นะ เป็นธูปขององค์ปู่นะครับ ธูปองค์ปู่นะ เฮ้ยเจ็ดมา ดอกแรกเจ็ดมา เอารอลุ้นกันต่อไปยาวๆเลยนะงั้น โอ้ฝนมาทันที ฝนมาอีกแล้ว น่าดูเลย ได้เลขอะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยยาย นี่เป็นเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขตัวนี้นะ เดี๋ยวแอดให้ดูด้วยนะครับแอดให้ดูด้วยนะสอง เห็นกันแล้วนะ เห็นกันแล้วนะนะครับเห็นกันแล้วนะ เลขธูปดอกแรกก้านแรกดอกแรกก้านแรกนะครับ จะนำไปเล่นจะนำไปใช้ที่ประเทศอะไรก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูธูปที่เรานำมานะครับหลายๆคนอาจว่าสงสัยว่าธูปเนี่ยมายังไงนะครับเพราะว่าเป็นธูปปลุกเสกวันนี้ด้วยนะครับเป็นธูปปลุกเสกก็คือธูป องค์ปู่นะครับเป็นธูปองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับเป็นธูปองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ นะครับเป็นธูปองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ นี่นะครับปลุกเสกวันนี้นะครับปลุกเสกวันนี้นะครับใครที่จะ บูชาไปนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ทางไลน์นะครับทางทางไลน์แอดได้เลยนะครับทางไลน์แอดได้เลยนะครับนะครับวันนี้นะครับก็ทางผมประวัติวันวินนะครับจาก พีนิวส์สุรินทร์ไทยแลนด์นะนะครับก็หลายๆคนก็ อาจจะรู้จักกันดีนะครับอยากจะรู้จักกันดีแล้วนะครับก็วันนี้นะครับก็มีเพิ่มเติมคือธูป ขององค์ปู่สามารถที่จะบูชาไปเพื่อที่จะจุดธูปได้นะครับแล้วก็เราก็จะมีบทสวดนะครับ ไลน์แอด ไม่ได้นะครับแอดต้องแอดไลน์ของแอดไลน์ต้องใส่ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับตอนนี้อาจจะทักมาอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านมากนะครับที่ ทักทายมานะครับก็ ก็เดี๋ยว แอดที่แอดลงไว้ให้นะครับแอดไลน์ของแอดลงไว้ให้นะครับก็สามารถแอดได้ได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กทุกตัวนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กทุกตัว แต่ตัวท้ายคือศูนย์สองนะครับตัวท้ายคือศูนย์สองนะครับอ่ะนะครับ นี่นะครับ เป็นธูป ที่ปลุกเสกวันนี้นะครับแล้วก็ปลุกเสกด้วยแล้วก็วันนี้แก้บนด้วยนะครับแก้บนประทัดนะครับทั้งหมด เจ็ดแสนสามหมื่น นัดแล้วก็จะมี อ่า มี พลุนะครับมีพลุเก้าสิบดอกเก้าสิบนัดนะครับเก้าสิบนัดอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น อ่าสาลิกาเรียกทรัพย์นะครับก็จะมีคำหมากอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันน้ำมันน้ำมันจันทร์นะครับมันเสน่ห์จันทร์นะครับก็จะมี ก็
โล
อันนี้องค์ปู่นะครับองค์ปู่ก็จะเหลือ
โล โล โลหนึ่งสองสามสี่เช็ค
ไม่เหลือเหลือ เหลือน้อยนะครับวัน อ่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเหลือไม่กี่องค์แล้วเพราะว่าหลายคนจับจองมานะครับเพราะผมหลังวันนี้ผมก็จะ
ฮัลโหลเช็ค เช็ควัน โลหนึ่งสอง
นำจัดส่งให้นะครับนำจัดส่งให้อ่านะครับก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้อ่าให้กับท่านผู้ชมได้ชมถ่ายทอดสดมาเป็นเป็นเวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็ขอบคุณ
โล โล
เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับอ่ะมาดูตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขที่อ่า
โลโล
เราได้ก็คือเลขประทัดนะอันนี้นะ เลขประทัดเลขจุดประทัดนะ อันนี้เป็นเลขจุดประทัดนะ มีสองสองมีสอง สองห้าสองห้าสามนะครับเจ็ดเจ็ดข้างล่างสองห้าสามเจ็ดเจ็ดข้างล่างสองห้าสามเจ็ดเจ็ดข้างล่างนะอ่ะนะครับก็แค่นี้แล้วกันนะครับใครที่จะเอาไปแล้วก็มีเลขธูปที่เราจุดได้จุดอันแรกก็เป็นเลขเจ็ดเลขสองเลขแปดเลขสี่อ่ะสรุปได้ดังนี้นะครับต่อไปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็คิดสิ่งใดจะทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ก็เหลือธูปเดี๋ยวเราก็จะจุดเทียนยกดวงของที่เหลืออยู่นะเพิ่มเติมนะครับจุดเทียนยกดวงของทุกคนที่อยู่เพิ่มเติมแล้วก็ ผู้ที่ตกหล่นนะครับเราก็จะทำพิธีให้วันต่อไปนะครับอีกวันถัดไปนะครับวันนี้อาจจะรับไม่ทันนะครับอาจจะรับไม่ทันนะครับแล้วก็อ่ะนะครับก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับยังไงเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำยกดวงให้ทุกคนให้ทุกคนมีโชคมีลาภต่อไปนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินจาก พีนิวส์สุรินทร์ไทยแลนด์ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านมากๆครับเดี๋ยวยังไงนะครับก็มาติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่าองค์ปู่เจ้ากาดำจะให้งวดนี้จะเป็นเช่นไรนะครับจะเป็นเช่นไรจะมาอีกหรือไม่นะครับก็ขอให้สามตัวตรงๆขอให้สามตัวมันหมานกับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เรื่องถ่ายอ่ะ